นี่ครับตัวนี้ไม่ใช่กระป๋องปลากระป๋องนะครับ ห้ามเก็บไปกินนะครับนี่ครับ นี่คือวัตถุอันตรายครับ สมัยสงครามโลกนะครับ ดูจากสภาพสนิมเบอะขนาดนี้นะครับ ใบไม้ผุต้นกิ่งไม้ผุเขาก็จะเริ่มโผล่ออกมาครับ ยังมีหลายจุดนะครับ ไม่ใช่วาล์วน้ำมิเตอร์น้ำนะครับอย่ามาจดมิเตอร์น้ำนะครับ นี่คือกบกระโดดนะครับ เป็นระเบิดนะครับกบกระโดด ตอนนี้สนิมจับไว้อยู่นะครับ เขาจะทำงานเหยียบปุ๊บ ถ้าเราเอาขาออกเขาจะลอยขึ้นมาระดับเอวนะครับ แล้วเขาก็จะทำงานระเบิดทันทีนะครับ คือลอยขึ้นมาระดับเอว นี่ครับไม่งั้นชิ้นส่วนเรากระจุยกระจายเลยครับนี่รัศมีของเขานะครับ คนที่อยู่ใกล้ก็พลอยโดนไปด้วยเลยครับ รุนแรงมากครับ เป็นระเบิดแบบกระจายครับ เป็น เม็ดๆเยอะนะครับตัวนี้ สมัยก่อนก็นายพรานก็โดนหลายคนเลยนะครับ นี่ครับ มีคนหักกิ่งไม้วางตำแหน่งไว้อยู่นะครับเนี่ยครับ จนไม้แห้งนะครับ นี่ครับ กบกระโดดนะครับ ไม่ใช่กบผัดเผ็ดนะครับ นี่ครับ